มือนะครับ เอามือมองบนนะ มือประมาณนี้ แล้วก็มอง มองมือตัวเองบนบน แล้วก็บอกตัวเองว่าอะไร ฉันพัฒนาตนเองเหนือกว่าแต่ก่อนแล้วจริงไหม ฉันพัฒนาตนเอง เหนือ กว่าแต่ก่อนแล้ว ขอบคุณ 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 รัก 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 ฉันรักตัวเองไปแล้ว ฉันรักตัวเองแล้ว รักตัวเองจะไม่ทำร้ายตัวเอง ใช่ไหม ไม่ทำให้ตัวเองโกรธนานนะ ไม่ทำให้ตัวเองเศร้านานนะ ไม่ทำให้ตัวเองเสียใจนานนะ เศร้าได้ โกรธได้ เสียใจได้ แต่อย่านาน หรือถ้าไม่เศร้า ไม่โกรธ ไม่เสียใจเลย จะดีที่สุด เพราะคุณ รักตัวเองไปแล้ว จะไม่ทำร้ายตัวเอง ด้วย แววตา ด้วยคำพูด ด้วยการกระทำ ด้วยหูที่เราได้ยินนะ รักตัวเองไปแล้ว ห้ามทำร้ายตัวเองนะ มันเจ็บมันปวดนะ รู้ป่ะ อย่าทำร้ายตัวเองนะ คำบ่นของคนอื่น คำว่าของคนอื่น ก็ไม่เท่ากับ เราเอาคำบ่นกับคำว่าเนี่ย มาว่าตัวเองซ้ำแล้วซ้ำอีกเนี่ย มันทรมานนะ อย่าทำร้ายตัวเองอีกเลยนะครับ หาอะไรอะไรที่มันสนุกสนุกและมีความสุขทำดีกว่า